นี่ก็คืออัน อาหารนะ อาหารรอบเช้า
ไหนยังตะพานพอว่าไก่นะ
อัศจรรย์ได้
สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้เฮาก็ยังอยู่ในป่าคือเก่า เพราะว่าเป็น คืนอันที่สามแล้วมื้อนี้เป็นคืนที่สามแล้ว ถือว่าเป็น มื้อสุดท้ายที่ว่าเฮาสิอยู่ในป่านี่นะ และบัดนี้เฮาสิได้ เดินทางกลับ ตอนช่วงเย็นๆ ก็คือมื้อนี้เฮาก็ขึ้นมาอยู่ใน ธาตุหินนี่คือเก่าเนาะ จึงว่าเฮาเคยมาแหละ แต่ว่ามื้อนี้มามีพ่อบันดองมาพร้อม ก็เลยเพิ่นว่าเพิ่นจะมาในนี้เฮาก็เลยต้องมาเก็บภาพบรรยากาศที่อยู่โดยรอบอีกเทื่อหนึ่งนะ มื้อนี้ฮะ
มาเขานั่งปุ๊ก อัศจรรย์ได้ เพิ่งได้แบบนี้นะ อ๋อ
นี่คือเป็นภาพบรรยากาศที่ อยู่เทิงหินนี่นะเฮาขึ้นมาเทิงหินนี่ เพราะว่ามันสิสูงกว่าหมู่อยู่ในนี้
<laughs> พอแล้วเมียไปย่างมึงเลยนะ
และสำหรับตอนเช้ามื้อนี้นะเฮาก็สิได้มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินในนี้เพราะว่า รถเฮาจอดอยู่หลุมนะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้เฮาพักอยู่ในหันแหละเฮาพักอยู่หลุมแต่ว่า พอตอนเช้าๆนั่นนี่แดดมันสิส่องมานะ คือมันส่องมาเลย มันร้อนเฮาบ่สามารถสิเฮ็ดกินเฮ็ดหยังอยู่ในหันได้เลยขึ้นมาในนี้ นี่ก็ทั้งเทิงนี้เป็นแบบว่าพวกชาวบ้านนะที่ว่าเขามาสร้างไว้ เพื่อที่สิมาพักมาเช่าอยู่ เวลาฝนตกฟ้าลงนั่นนี่ก็สามารถอยู่ในนี้ได้เลยบ่ต้อง ย้านเปียกย้านหยังนะ
ปืน บ่ต้องหา
ผู้เฮ็ดตู้ผู้เฮ็ดทาง โอเคเลย เอา ทีมงานเฮาแบบนึ่งเข้าอยู่ ถือว่า ความหนาของหินนี่ประมาณ
นี่ก็พอบ้านดองได้ขึ้นไปถึงนะ
ปีประมาณ 80เซน นั่นก็หินที่เข้าไป
จักเพิ่นขึ้นทางใด
ถือว่าหินทุกก้อนนี่ขึ้นมาหาได้ขึ้นมาย่างได้
แสดงว่า
ถือว่า บ่ฮัก ทุกคนเก็บภาพบรรยากาศ
บริเวณทางหน้าผมก็สิเป็น พวกกัน ธาตุหินนะทุกคน แต่ว่าช่วงเดือน4นะ สิมีพวกชาวบ้านมา อันจัดงาน แล้วก็ ขายเครื่องขายของนะแถวบริเวณข้างล่างนี่แหละแถวลุ่มนี่ ก็คือสิเป็นช่วงเดือน4นั่นแหละ เดี๋ยวถ้า ช่วงเดือน4เดี๋ยวสิมาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชมอีก เพราะว่าเฮาก็บ่เคยเห็นนะว่าเพิ่นจัดแนวใดแต่เพิ่นบอกว่า คือทุกปีต้องมีมาจัดเทื่อหนึ่งปีละเทื่อ
มาเฮ็ดกิน
แข็งแรงแค่แค่ท้องบุกบอกว่าขดหมดแล้ว
แต่ได้งูนำสองโต ก็เลยเอาเลยเพราะมันบ่มีอันกินนะ
หาสุดละ อย่าบอกว่าหมอแวะมา
มา
ผ่าโมง
ผ่าอยู่บ่สุก
ผ่า บุดเลย ทางนี้
ถือว่าแถวนี่ฮะ งามงามเป็นอีกบ่อนหนึ่งเลยแหละที่น่าท่องเที่ยวนะ
เฮ้ยคนนี้ก็หิวข้าวแห้งหมดเลยละจำเจ้ว จำเจ้วละเนาะ
น้ำตรงนั้นแก้วไปเลยนั่นน่ะแก้วเมื่อกี้
เจ้วละเนาะ
อย่ามาผิดนะ
อย่ามาขิดนะ
นี่ก็คืออัน อาหารนะอาหารรอบเช้า แต่ว่า เฮาบ่ได้กินน้ำดอกอันนี้
ผมไปกินนะเพราะว่ามันมีป่าอยู่นะมันบอก
แต่ว่าของเฮาสิกินปลาเพราะว่ามีทั้งอันนั้นเขากินนะคือ แบบว่าทั้งเฮาบ่ได้กินกับผู้บ้านดอง แต่สิกินปลา
นะแซ่บพวกให้กินเบิดดอก
ทุกคน
คนสิบ่กินนะเอามานี้
เอา
เอามาให้คนกินนี่สิกิน
<laughs> คนกินน่ะสิกิน
มีไข่มัน
มีไข่วะ
มี ไม่ไข่ตัวนี้ นี่แหละของแสบ
เว้าเลยได้เหยว่าบุกินเลยได้เหย
เนี่ยโอ้ยบ่กินแล้ว
งูเป็นงูนำ งูมีพิษ งูยันเตอร์อยู่บ้านเออเนาะ
แม่งูเนี่ยเตยนะ
ของบ้านดองกินนางมัน
ม้อยเลย
โอ้ย
นี่ก็เป็นวังเฮานอนเมื่อคืนนี่นะ เพราะว่า มาก็ เริ่มมืดแล้วเฮาก็บ่ได้ นั่นนะ เมื่อคืนนี้ก็ อันนี้บ่นอนก่อยเนาะสิ่งที่เฮาก็ได้นอนในนี้ รถจอดหัน เมื่อคืนนี้ก็ นี่ก็เป็นทางพ่อบ้านดองกับ บ่าวดอน นี่ก็ ของบ่าวดอนนะครับพ่อบ้านดองเนาะสุเพิ่นก็ได้กล้องก่อไฟนี่แหละนอนนะ เพราะว่าเพื่อสร้างความ อบอุ่นต่อร่างกายนะ คือมาป่านี่ต้องขาดบ่ได้เลยคือไฟ คือมื้อนี้เฮาก็ได้มาถ่ายที่ จุดๆนี้ก็คือเฮาได้ถ่ายไปเมื่อ3คลิป4คลิปที่แล้วนะ เพราะว่า มื้อนี้พ่อบ้านดองเพิ่น ว่าเพิ่นอยากมาเพิ่นเห็น ในคลิปแต่เพิ่นว่าเพิ่นอยากมาถ่ายเฮาก็เลยต้องได้มาอีกเทื่อนึงทุกคน นี่ก็เป็นธาตุห้วยติ้วนะทุกคน ซึ่งว่า ชาวบ้านเขาสิ เคารพกันแล้วก็ ช่วงเดือน4เขาสิมาจัด งาน ให้จัดงานแบบ มาขายเครื่องขายของอย่างไร แต่ว่าบางทีเฮามาก็สิเห็นพวก ของบูชานะ เต็มอยู่ แต่ก็ มีบางทีก็ชาวบ้านเขาที่มาพบเห็นแล้วก็ เอาไปกินแน่นั่นนี่นะ ที่ชาวบ้านเขาได้มาก็ส่วนหลายก็สิมาจาก อันขอเลขนั่นแหละทุกคน มาขอเลขขอเบอร์แบบว่า พอถูกแล้วเขาก็ นำสิ่งของอะมาถวาย อันที่เฮามามื้อคืนนะ แล้วพอดีเห็นลิงแหละห้อย อันโดดอยู่แถวนี้ฮะ แต่ลิงกับหมูป่าแล้วก็ได้ยินเสียงหมูป่านะ คือเฮาก็ได้พาทุกคน ย่างชมซ้ำนี่แหละเพราะว่า เดี๋ยวสิได้ไป เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชมกันเพราะว่า ในนี้เฮาเคยมาละ เฮาก็บ่มีหยังแบบสิมาถ่าย นะ เพราะหยังกระโดดนั่นนะ ความละเอียดการอธิบายหยังเฮาก็ ยังบ่เก่งนะทุกคนคือแบบว่า เฮาก็ ปกติก็บ่ค่อยได้เว้าอยู่แล้ว คือมาแล้วก็หัด เฮียนเฮ็ดเฮียนหยังนั่นแหละ นะทุกคน จังใดก็ ฝากเบิ่งแหน่เด้อทุกคน มีหยังก็ติชมกันมาได้เนาะทุกคนบางทีเบิ่งแล้วก็ อันนั้นเฮาควรเว้าแนวนั้นแนวนี้นะ คือเฮาก็บ่เป็นแหละเว้าตรงๆเลย แต่ว่าเห็น เพิ่นเฮ็ดแล้วก็เฮาก็อยากเฮ็ด นั่นแหละปกติเฮาก็มักถ่ายรูปอยู่นะ คือกล้องที่เฮาซื้อมานี่ก็ส่วนหลายก็มาจาก เฮามักถ่ายรูปนั่นแหละ แต่ว่าเฮาบ่ค่อยได้ถ่ายแบบ วิดีโอ แต่พอมาถ่ายวิดีโอแล้วเฮาก็ บอกตรงเลยว่าบ่เก่ง
มาเตน้อง สวัสดี
อากาศตอนเช้านี่ประมาณจัก18องศา นะ เพราะว่าในช่วงคืนนี่มันอาจจะกว่าเพราะว่าเมื่อคืนนี่เราตื่นตี 4มีแต่เฮ็ดกินบัดนี้เมนูเฮาก็คือมื้อนี้ก็คือ มีแต่ปลานะทุกคนประเทศเขมรนี่เขาปิ้งงูนำ ขายแบบจะคือบาร์บีคิวเลยเลาะขาย <laughs> แบบนี้เลยได้
จะเข้ามากิน
กินเจ้า
เอาก่อนนี่ลืมเนาะตัวน้อยตัวนี้
ไอ้ยา
มันเนาะ
มัน
แต่บอกมาก่อนว่างูนี่แม่นงูเป็นมันสัตว์สงวนเลยงูนำ มันกินปลาเป็นอาหาร
ก้อย ของมา ไหนยังตะพานพอว่าไก่นะ
เสียงยัง
นี่เนาะ
ลิง เอาลิงมันก็มานี่นี่มงนกในห้องนี่นี่มือโตนตั้มตั้มเท่านี้
บ่หมายถึงเมื่อวานแต่ว่า
เมื่อวานนี้มันไปฮะ
มื้อนี้ก็ เมนูตอนเช้าฮะนี่สิเป็นปลากังนะ แต่ว่าสิทอดเอาทอดมื้อก่อนทอดทั้งขี้นะแซ่บมื้อนี้ก็สิทอดทั้งขี้
เพราะว่าขี้ข้านใส่
อ้าวมีหนาว น้ำอันนี้ก็จนนั่นกล้าม
พอบอกเฮ้ย
เอาใส่อีก
โอ้เป็นตะกินเนาะ
เดี๋ยวข่อยเห็ด
เป็นตะกินก็มีกินดอก
ข่อยเห็ดมันแซ่บ
เมื่อแล้วบ่อันเพลง
17,000บ่น้ำมันน่ะ
แปด โอ้ประเทศเจ็ด
ทุกเรียน โอ้ มาได้สัก
ติดเดียวนะครับ นี่ข่าววันหัน
นี่นะทุกคน
น้อยเนี่ยมา ไปจะชี้แล้ว
เอามาเฮ้ยยังเขาบ่ได้เยอะ
ว่าทางนั้น
เขาบ่กิน <laughs> ถึงแม้ว่าเมนูเฮาจะเก่าๆ ป่าซ้ำซ้อน ที่กินในแต่ละคาบ แต่เฮาก็มีความสุขทุกครั้งที่เฮาได้กิน เพราะสถานที่ที่เฮามากิน แตกต่างกันไป ตลอด
ย่างเยอะดอกเหมือนกัน
หมดเลย อันกินเท่าบริจารนะมันหมดมันยังไม่ได้ภาพนี่ได้กว่านะตีเข้าก็ได้นะ <laughs> นั่งกินงัวมัว แถวนี้นี่มีแต่ปลากั้งได้โซลาย สัตว์อย่างอื่นมีนะ อ๋อไม่ได้ สัตว์อื่น
อืม
คือเอียนนี่ <coughs> เอียนนี่เราบ่ได้กินนะ
อยากแหละจังจับ
อยากอยู่แต่ว่ากินบ่ได้ กินได้แต่ปลา
นั่นเลยก็ยากครับ สถานที่นี่ มันเหมาะกับคนที่ แบบป่งเลยนะมาอยู่นี่นะแต่ค่อยมีป่งนะ มีป่ง
ปัญหาเยอะ
อย่าไปอยู่ อย่าเที่ยวอยู่ พวกที่ป่งแล้วมาอยู่ได้ เมื่อวานบ้าต้องอะไร
ลองเบิ่งไหม
อ๋อยังก็ได้ มันก็ยังเงินอยู่
เหนียวก็ชอบนะ อายุทงยางพวกมันกินอ่ะ อาเจ้าเลย มาคิด นี่ก็เกิดเป็นโน ใช่เลย กินน้ำแล้วสิครับ เช็ดเช็ด เช็ด เช็ด มีมองกินนอนจงที่นี่แค่ขนาดมีมอหนึ่งอีก นั่งอยู่ว่าเขา
สำหรับมื้อนี้ก็ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายเนาะที่ว่าเราอยู่ในภูนี่นะ
น่าเช่าซื้อเนาะ
คือเราสิได้เดินทางกลับแล้วบัดนี้ แล้วก็บรรยากาศที่เราถ่ายก็โดยรวมก็
เฮ้ยเฮานะเจ็บแหละ
ประมาณนั้นแหละเพราะว่า เราก็บ่ฮู้ว่าสิถ่ายหยังนะ
ไปแล้ว
คือมานี่ก็เรื่องการหากินก็สิคือเก่านะทุกคนบางทีก็สิมีปลานี่แหละ เพราะว่าเรามาเราบ่ได้ถืออุปกรณ์หยังมาที่แบบว่า สิหาแนวอื่นได้นะ
ทิมบ่ตรงน้ำจ้ะนะ
คือมานี่ก็นอกจากปลาอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็หนู
ไปเลย
กระแตเท่านั้นแหละสิ่งที่เราหาได้
เมื่อไหร่ก็ต้มต้มต้มมีเนาะ
นั่นแหละบางทีก็
บ่แลเมื่อนี่ก็เมื่อเลย
อาจสิน่าเบื่อแน่ นะทุกคน แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ได้อทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่